วันนี้เราก็จะมาดูฟอร์ด5000กับอาจารย์หลงเป็นสายดัน1วันปกติเขาจะไม่ค่อยดันนะคนเนี้ยไม่เอาไม่ดันเลยนะเป็นงานดันจะไม่เอาเลยกลัวรถพังนะทุกคนก็รถเขาบอกว่ายิ่งเก่าๆอยู่ก็เดี๋ยวก็พังอะไรอย่างนี้นะอาจารย์หลงก็จะไม่รับงานยากๆเลยแต่ที่ผ่านมาปีนี้ทั้งปีมีแต่งานยากๆนะทุกคนนะนี้ก็จะเป็น
เพราะว่า ตรง
ท้ายไร่เราเองนะทุกคนอันนี้เป็นแปลงยูคาของเราแล้วก็มันจะติดกับป่าอ้อยป่าอ้อยเขาก็เดี๋ยวเผื่อเขามาตัดมาอะไร อาจจะมีงานที่แบบว่าถ้าไม่ทันก็คงเผากันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันรกนะทุกคนเราก็ให้
โอ้ยได้เหรอ อุ้ย โอ้ยหลงมันจะพังไหม
ฟอร์ด 5000ของอาจารย์หลงก็มารับหน้าที่แต่เราไม่ได้บอกว่าให้พังต้นไม้นะเราไม่
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ตัดเอา เออเอาหินไปก็ได้ อุ้ย
งานนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนเพราะว่าปกติเราไม่เคยเห็นหรอกฟอร์ด5000จะมาดันต้นไม้เนี่ยเขาก็จะไถเขาก็จะทำงานของเขาที่ เป็นงานที่ไม่ยากไม่ลำบากไม่หนักนะทุกคนนะเพราะว่ารถก็เก่าอย่างที่บอกว่าอายุอานามก็เป็นเกือบ1 ทศวรรษแล้วหลงก็ทนแรงกดดันจากเราไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่าเราลองมาถางมาตัดแล้วไม่ไหวมันจะเป็นต้นกระถินแล้วก็ไอ้ที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่เป็นต้นข่อยนะทุกคนมันเหนียวแล้วมันก็แข็งมากเลยแล้วมันก็ต้นใหญ่ด้วย
นี้ก็จะ ผ่านไปเกือบ2 นาที
ที่ก็พังได้แต่ต้นเล็กๆน้อยๆนะทุกคนส่วนต้นใหญ่ก็ ยังจันหลงก็ยังหาแนวทางอยู่ ก็รอบก็หาอยู่ วนไปวนมากับไอ้ข่อยต้นนี้แหละทุกคนไม่รู้ว่า จะเอาลงได้ไหมนะเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็คงต้องไปหาใครมาลานให้นะทุกคนนะเพราะว่า เหนียวแล้วก็ใหญ่มากเลย
โอ้ พอแล้ววะ เออ ได้เปล่า ไหน พังหมดเลย หม้อ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งต้นใหญ่อ่ะ